น้องสวัสดีครับน้องวันนี้เราจะมาศึกษา วิชาหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในการเตรียมตัว ไปเตรียมตัวสอบนะครับ ก็วิชาเรื่องของพีทาโกรัสนะฮะทฤษฎีพีทาโกรัสเนี่ยเป็นทฤษฎีที่ออกข้อสอบในการแข่งขันทุกครั้งเลยครับ เพราะเป็นทฤษฎีที่สำคัญมากของเรขาคณิต นะครับ ทฤษฎีนี้เนี่ยมันจะมีเอาไว้ใช้ กับ การทำโจทย์ นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ เป็นการหาความยาวด้านที่เหลือนะครับ ซึ่งหนูคงจำได้นะครับ ทฤษฎีอันนี้เป็นทฤษฎีที่ ใช้ประโยชน์สำคัญเหมือนกันนะครับ เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉาก ทฤษฎีอันนี้นะครับ ก็จะใช้ต่อเนื่องทั้งระดับม.ปลายและม.ต้นเลย นะครับ ซึ่งก็กล่าวไว้ว่า ด้านนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ A ด้านนี้ A ด้วยกันด้านนี้ B ด้านนี้ C ทฤษฎีพีทาโกรัสกล่าวไว้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันครับ นี่คือพีทาโกรัส จำได้ไหมฮะ เป็นทฤษฎีหนึ่งนะฮะที่เราจดจำไว้อยู่แล้ว ถ้าเราจำได้ นี่เป็นทฤษฎีที่ใช้ประโยชน์บ่อยครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ เจ้า C กำลังสองนะฮะ มันมากกว่า b กำลังสองบวก a กำลังสองเนี่ย ถ้าตรงนี้นะฮะจะเรียกว่ามุมฉากเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าอันนี้มากกว่า ถ้าอันนี้ปรากฏว่าอันนี้มากกว่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน มุมอะไรนะมุมป้าน เป็นสามเหลี่ยมอีกแบบหนึ่งที่ใช้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ ในการทำเนี่ยบางทีก็สอบเขาให้ตรวจสอบด้วย สามเหลี่ยมมุมป้านก็เป็นรูปประมาณนี้ครับ <coughs> มันก็จะออกป้านๆแบบนี้นิดนึง ด้านนี้จะยาวกว่า ตรงนี้จะเป็นมุมป้าน แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ c กำลังสองน้อยกว่า b กำลังสองบวก a กำลังสอง จะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม คือแบบนี้ฮะ <coughs> ตรงนี้มันก็จะแบบนี้ฮะ มุมนี้ก็เป็นมุมอะไรนะ มุมแหลม อันนี้เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับเลขาด้วยนะครับ มี3เคส แต่ส่วนมากก็จะศึกษาพีทาโกรัสจะศึกษาเฉพาะด้านบนอันเดียวนะครับ คือ c กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก a กำลังสอง แต่ถ้าเกิดไม่เท่าก็เป็นแบบนี้แบบนี้ ซึ่งก็เขียนไว้แล้วนะครับ แล้วก็หนูต้องจดจำอันนี้นิดนึงครับ ก็คือจดจำ กฎของพีทาโกรัสตัวเลขพวกนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช้บ่อยๆนะครับ ที่มันเข้ากฎ 3 4 5 นี่เป็นด้าน A ด้าน B ด้าน C นะครับ 5 อย่างเงี้ยไม่ต้องไปถอดรูทนะ 52 13 อย่างเงี้ย ต้องทำให้ได้ ต้องท่องให้ได้ มีอะไรครับ 7 24 25 8 15 17นะครับ 9 40 41 16 63 65ไอ้พวกเนี้ยใช้อยู่บ่อยๆครับ อาจจะมีตัวอื่นอีกนะครับ ซึ่ง ไม่จำเป็นต้องท่องก็ได้ พวกนี้ใช้บ่อยครับ 63 6 16 63 65อะไรเงี้ย อันนี้เป็นตัวเลขนะครับที่สำคัญเนาะเอาปากกาไฮไลท์ไว้ด้วยตรงกลางชีต เห็นไหมครับ เป็นตัวนะรูปมาตรฐานของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่นำมาใช้บ่อยๆ ตัวที่พี่ผมติ๊กเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญทุกจุดครับ นะครับ ก็คือติ๊กหมดเลยนะครับ สำคัญทุกข้อครับ อันนี้เป็น เรียบเรียงมาก่อนนะครับที่สำคัญ นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีของพีทาโกรัสนะครับ สรุปให้สั้นๆ เพื่อเอาไปใช้งานอย่างแท้จริง ตัวเลขพวกนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่สำคัญ และมีพี่น้องด้วยนะ 3 4 5 ถ้าเกิดเราทวีคูณ 2 เข้าไปก็เป็นเลย6 8 10 ถ้าคูณ 3 เข้าไปแต่ละตัวก็คือ 9 12 15 ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเราตัดออก ก็คือกฎอันเดียวกัน 6 8 10 เอา 2 เข้าไปคูณนี้คูณนี้คูณนี้ เอา 3 เข้าไปคูณนี้ก็เป็นอัตราส่วน 3 4 5 เหมือนกัน คือพูดง่ายนะ อันนี้ก็คือ 3x 4x และ 5x อ่ะเป็นเลขอะไรก็ได้ที่เป็นอัตราส่วน นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของพวกพีทาโกรัสที่ใช้บ่อยๆนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสอง แต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ใช้บ่อย เช่นถ้าเกิดหนู6 8 ด้านยาวสุดตอบ 10 เลยอะไรเงี้ย นะครับ หรือ 9 12 15 เลยอะไรเงี้ย คือต้องรู้เลยครับ ถ้าเกิดไม่รู้ก็ลองเอาตัดดูก่อน เอา 3 ตัดเป็น 3 3 4 3เลยฮะ 5 เห็นไหมฮะ 3 4 ต่อไป 5 แล้วก็เอา 3 เข้าไป เอา 3 เข้าไปคูณกลับอีกทีหนึ่งครับ ก็ได้ครับ คือพวกนี้มีทฤษฎีหลากหลายในการเรียน น้องทำแบบไหนก็ได้ อาจจะใช้ทฤษฎีที่น้องกำลังร่ำเรียนอยู่มาแก้ปัญหาก็ได้ครับ นี่คือทฤษฎีพีทาเลยนะ พีทาโกรัส ทฤษฎีพีทาโกรัสนี่จะแพร่หลายนะครับ แล้วก็ข้อสอบส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวออกข้อสอบอยู่ประจำนะฮะในการแก้คำถาม ส่วนมากก็เอาไว้หาพวกความยาวด้าน ต้องมีสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะครับ แล้วก็อยากให้น้องจดจำกฎต่างๆ ตัวเลขเหล่านี้ให้คล่องขึ้นใจก็คือ 3 4 5 5 12 13 7 24 25 8 15 ตอบ 17 เลย 9 40 ตอบ 41 เลย หรือเจอ 9 เจอ 41 ตอบ 40 เลย 60 16 63 ตอบ 65 เลย ทุกครั้ง ต้องแม่นครับ นี่เป็นกฎนะฮะที่ใช้งานประจำบ่อยๆ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดเนี่ยมันมีสูตรลัดที่น่าสนใจอยู่3สูตร เห็นไหมฮะ สูตรลัดที่น่าสนใจอยู่3สูตร ก็คือสูตรนี้ นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วขีดฉากไปอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ยาว C ตรงนี้ยาว D ตรงนี้ยาว A ตรงนี้ยาว B เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มุมฉาก อันนี้เป็นสูตรลัดที่ทั้งหมดอยู่3สูตรครับที่น่าสนใจ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูบางสูตรครับ สูตรนี้ถ้าเกิดดูพื้นที่นะสูตรนี้พิสูจน์ก็คือเอา d คูณ c เท่ากับ a คูณ b ตรงนี้มุมฉากตั้ง รูปมันพลิกกลับมาก็ได้นะ บางทีมันพลิกกลับมาก็ได้ พิสูจน์ยังไง พิสูจน์นิดหนึ่งครับ เอาไว้ดู ก็คือพิสูจน์จากพื้นที่ พื้นที่ต้องเท่ากัน ถ้าเราใช้ตรงนี้เป็นฐาน ตรงนี้เป็นสูง ก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมก็คือ1 2คูณฐาน ฐานคือ4ถ้าได้ใช้ c เป็นฐานนะ สูงตรงก็คือ d แต่ถ้าเกิดใช้อะไรครับ ใช้ b เป็นฐาน สูงตรงก็คือ a ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ตัดไป มันจึงมีกฎอยู่กฎหนึ่งว่านะครับ a คูณ b เท่ากับ c คูณ d ครับ อันนี้จึงเป็นที่มาของสูตรมัน ใช้พื้นที่ฮะ อันนี้พิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันมาอย่างไร อันนี้เป็นพิสูจน์สูตรที่อยู่ข้างล่างให้ดูตาม step ของการทำสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เอาไว้พิสูจน์ดูจะได้ชัดเจนนะครับ เป็นสูตรพื้นที่ฮะ เอาไว้เก็บไว้หน่อย อีกข้อหนึ่ง ใช้บ่อยครับ ใช้บ่อยมากๆ กฎแรก เป็นเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วขีดตรงกลางแล้วตั้งฉากด้วย เส้นตั้งฉากนะครับ ด้านฐานคูณด้านสูงเท่ากับด้านฐานคูณด้านสูงมาจากพื้นที่นะครับ เดี๋ยวพิสูจน์เก็บไว้ข้างๆรูปไว้หน่อยดีไหมครับอ่ะเก็บไว้แป๊บหนึ่งครับ เชิญครับ
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ